วันนี้เราจะมาอยู่กับรายการ K Game Channel วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันดีฮะ
ก็ไม่รู้สิครับ เราไปหาสถานที่กันเลยครับไป
เราไป อันนี้เริ่มยังเนี่ย อันนี้เราจะไปบ้านร้างครับ เราจะไปบ้านร้างอะไรดีร้าน เอ๊ะร้านไหนดี คุณช่วยทายโอ้โห
ร้านนี้ดีกว่าครับ
ใกล้ๆร้าน บ้านนี้น่ากลัว มาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ อุนจิ ก็วันนี้เราก็จะอยู่กับบ้านร้างตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเช้าตอนเย็นนี่มันก็คงไม่มีผีหรอกครับ มีก็บุญแล้ว ตอนนี้ เราก็ จะไปที่ห้องนี้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นห้อง เป็นห้องว่างๆแต่จะเป็นบ้านที่ร้างเฉยๆแล้วก็ได้
เราลองเข้าไปดูกันไหมครับ
บ้าง
ว่ามีของอะไร ออกไปดูห้องอื่นกันบ้างครับ
ตอนนี้ เราก็อยู่กับห้องอีกห้องนึงมีบัตรเด็กมีบัตรเกมด้วยครับมีบัตรสีแดงบัตรสีส้มด้วยโอ้ ใครถือไม่เกิน
มีขวดเหล้าด้วย
นะครับห้องนี้เคยมีคน ครับวันนี้เราก็แบบเราจะจบรายการนี้แล้วเนี่ยครับ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย ใครผีหลอก เราก็เจอกับผีครับ จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ